สหรัฐมาเปิดกองกำลังอวกาศแห่งแรกนะคะที่เกาหลีใต้ละค่ะ ก็เพื่อรับมือจีนกับเกาหลีเหนือนะคะ ก็ใกล้บ้านเราเข้ามาในทุกขณะจิตแล้วนะคะ โดยสำนักข่าว RT นะคะก็ได้รายงานค่ะว่าสหรัฐเลือกที่จะมาเปิดกองกำลังอวกาศแห่งแรกนะคะที่เกาหลีใต้ค่ะ ก็มาเปิดแฟรนไชส์แห่งแรกที่เกาหลีใต้ใกล้ๆบ้านเรานี่เองนะคะ แล้วก็ใกล้กับคาบสมุทรเกาหลีด้วยล่ะค่ะ เพื่อที่จะแผ่อิทธิพลไปถึงจีนนะคะ ในอินโดแปซิฟิกในทะเลจีนใต้ แล้วก็ถึงเกาหลีเหนือด้วย อาจจะมีเกี่ยวข้องกับประเด็นของไต้หวันด้วยหรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็สหรัฐเองนะคะ ในเวลานี้ค่ะ หลังจากที่เปิดกองทัพอวกาศมาอย่างเป็นทางการตั้งแต่สมัยยุคของโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดในตอนนี้ค่ะ ทางด้านของโจไบเดนนะคะ กับรัฐบาลปัจจุบันของสหรัฐค่ะ ก็ได้มีการขยายฐานทัพอวกาศแห่งแรกนะคะ นอกเหนือจากที่แผ่นดินแม่ที่สหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ หน่วยงานแห่งนี้ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ ที่ฐานทัพอากาศโอซานนะคะ อยู่ประมาณ 65 กิโลเมตร หรือว่า 40 ไมล์ทางตอนใต้ของกรุงโซลค่ะ ก็ฐานแห่งนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการประสานงานปฏิบัติหน้าที่ทางด้านอวกาศบนคาบสมุทรแห่งนี้ล่ะค่ะ ทางนี้แล้วนะคะสหรัฐก็รายงานว่าเพื่อเป็นการปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ แล้วก็เป็นการรับประกันสันติภาพและก็ความมั่นคงบนคาบสมุทรเกาหลีนั่นเองค่ะ รวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะ ก็เป็นคำกล่าวของพลเอกพอล ลาคาเมรานะคะ ซึ่งเป็นผบ.กองทัพบกของสหรัฐนะคะ ก็มีทหารสหรัฐทั้งหมด 28,500 นายนะคะ ที่มาประจำการในเกาหลีใต้ละค่ะ ทั้งนี้แล้วนะคะ กองทัพอวกาศสหรัฐค่ะ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2562 นะคะ เปิดศูนย์บัญชาการภูมิภาคอินโดแปซิฟิกในฮาวายเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองค่ะ กองบัญชาการของเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหน่วยย่อยของกองกำลังอวกาศภาคพื้นอินโดแปซิฟิกของสหรัฐละค่ะ กองทัพสหรัฐนะคะ มีฐานทัพอยู่ประมาณ 750 แห่งใน 80 ประเทศทั่วโลกละค่ะ โดยสหรัฐกล่าวว่าเพนตากอนเองนะคะ ก็มีหน้าที่ดูแลความเคลื่อนไหวของจีนและก็รัสเซีย รวมทั้งเกาหลีเหนืออีกด้วยละค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ หน่วยงาน Space Force เนี่ยละค่ะ ก็ได้เลือกให้อินโดแปซิฟิกนะคะ เป็นศูนย์บัญชาการระดับภูมิภาคแห่งแรกค่ะ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับจีนนะคะ ซึ่งเพนตากอนเองก็ได้ยกให้จีนนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งนำหน้ารัสเซียไปแล้วล่ะค่ะ ก็เป็นคำกล่าวของบอสเพนตากอนอย่างลอยออสตินนะคะ จีนเองก็บอกแล้วค่ะว่าความกลัวจีนเป็นเพียงจินตนาการนะคะ แล้วก็ผู้นำคนล่าสุดของเยอรมนีก็เพิ่งออกมายืนยันกับเพื่อนๆชาวตะวันตกนะคะว่าจีนเองไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ จีนเองคบได้นะคะ จีนเองไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนกังวลค่ะ จีนเองก็ได้รับเกียรติในครั้งนี้นะคะ ที่สหรัฐค่ะ ใช้กองทัพอวกาศหรือว่ากองกำลังอวกาศกับจีนเป็นเจ้าแรกเลยละค่ะ